สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม .หก ทุกคนนะคะ พบกับโจทย์ปัญหาเซตข้อที่ สิบเก้า นะคะอ่ามาดูโจทย์กันเลยว่าจากโจทย์นะคะ เราได้สำรวจผู้ใช้บริการโรงพยาบาลจำนวน เจ็ดสิบ คน ในที่นี้ก็คือบอก N universe เท่ากับ เจ็ดสิบ นั่นเอง จากนั้นค่ะ มีผู้ใช้บริการเนี่ยโรงพยาบาล A อยู่ สิบ สิบ คน นั่นก็คือบอก เอ็น เอ เท่ากับ สี่สิบ นั่นเองค่ะ และพูดต่อว่ามีผู้ใช้บริการโรงพยาบาล A และ B ค่ะ มีคำสำคัญคือคำว่าและนั่นเอง อยู่ สิบห้า คน นั่นก็คือบอก เอ็น เอ intersect B เท่ากับ สิบห้า นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะ ได้พูดต่อว่ามีคนที่ไม่ใช้โรงพยาบาล A และโรงพยาบาล B อยู่ สิบ คน นั่นก็คือมีคำว่าและไม่ใช้ทั้งคู่เลย นั่นก็คือรอบนอกนะคะ ถ้าวาดแผนภาพออกมานะ นี่คือ Universe ของคุณครู มีโรงพยาบาล A โรงพยาบาล B มีการแบ่งบริเวณออกเป็น สี่ บริเวณเหมือนเดิมนะคะ คำที่พูดมาในหัวข้อที่สามนะคะ คือไม่ใช้โรงพยาบาล A และโรงพยาบาล B สิบ คน ก็คือบริเวณที่หนึ่งนั่นเอง บริเวณที่หนึ่งเลยมีคนอยู่ สิบ คน แต่ทั้งหมดของเรานะคะ เรามีทั้งหมด เจ็ดสิบ คน ดังนั้น เจ็ดสิบ คนไปลบออกจาก สิบก็จะได้บริเวณที่เหลือนะคะ ก็คือบริเวณที่สอง บริเวณที่สาม และบริเวณที่สี่ ตรงนี้ก็เลยได้ว่า อ๋อ เอ็น เอ Union B จะเท่ากับ เจ็ดสิบ ลบ สิบ คนนั่นเอง ก็คือ หกสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ข้อมูลหมดแล้ว โจทย์ถามว่าโรงพยาบาล B มีทั้งหมดกี่คน นั่นก็คือถาม เอ็น บี ของนักเรียนนั่นเองว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ไปใช้สูตรเลยค่ะจากสูตร เอ็น เอ Union B เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B นะคะ แทนค่าข้อมูลลงไปเลยค่ะ เอ็น เอ Union B เรารู้แล้วค่ะ อยู่ตรงนี้คือ หกสิบ นะคะ ใส่ หกสิบ ได้เลย เอ็น เอ รู้แล้วจากโจทย์ค่ะ คือ สี่สิบ ค่ะ บวก เอ็น บี คือสิ่งที่โจทย์กำลังถามหาอยู่ติดไว้ ลบ เอ็น เอ intersect B นี่เลยค่ะ สิบห้า จากนั้นแทนค่าเลยค่ะ หกสิบ เท่ากับ สี่สิบ ลบ สิบห้า ได้ ยี่สิบห้า บวก เอ็น บี เพราะฉะนั้นแก้สมการจะได้ เอ็น บี เท่ากับ หกสิบ ลบ ยี่สิบห้า นั่นก็คือ สามสิบห้า นั่นเองค่ะ มาสรุปคำตอบนิดนึงค่ะ ผู้ใช้บริการนะคะ โรงพยาบาล B มีอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า คนนั่นเองค่ะ